การที่เราจะเข้าใจจุดเปลี่ยนของคนเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจเรื่องระดับความต้องการของคนก่อน แน่นอนว่าคนส่วนใหญ่ที่มีสติปกติอยู่เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มีความต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้นทั้งนั้นแหละ แต่ว่าไอ้ความต้องการเนี่ยมันมีอยู่ 2 ระดับดีกรีนะความต้องการระดับที่ 1 คือระดับแค่ความอยาก ความอยากหมายถึงว่าถ้าได้ชีวิตแบบนั้นก็ดี ถ้ามีความสำเร็จในชีวิตก็ดี ความอยากจะไม่นำพาไปถึงการตัดสินใจ ที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมบางอย่าง เพื่อให้เกิดการลงมือทำสิ่งใหม่ ๆ ได้ เพราะเราอยู่แค่ระดับความอยาก ระดับที่ 2 ความต้องการจริง ๆ วัดจากการที่พอเราประกาศว่าเราต้องการสิ่งนี้ตั้งเป้าต้องการสิ่งนี้แล้วเนี่ยเรามีระดับการตัดสินใจที่ทำให้เรามีแผนงาน แล้วก็ลงมือทำทันทีได้ อย่างนี้คือระดับที่มีโอกาสที่จะถึงจุดเปลี่ยนทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนได้ ซึ่งหลายคนก็พอรู้ว่าอ๋อความต้องการมันมี2ระดับ แล้วยังไงล่ะ อะไรที่ทำให้มันกระตุ้นเราจนถึงระดับอารมณ์ที่เราต้องเปลี่ยนละ เราทนไม่ได้ละ เราไม่ไหวละ ไม่อยู่ที่เดิมละ มันก็จะมี 2 จุดเปลี่ยนสำคัญที่เป็นตัวเร่งเร้าและตัวกระตุ้นเป็นพลังงาน take off สำหรับจุดเปลี่ยนของเรา จุดที่ 1 เราเรียกว่าเมื่อคนเจอวิกฤตชีวิตสิ่งที่ตามมาก็คือความเจ็บปวด การที่เราจะเอาเป็นจุดในการ take off จากวิกฤตเนี่ยเราต้องเจ็บปวดจนกูไม่ทนละ ถ้ากูยังทนได้เนี่ยคนจะไม่เปลี่ยนแปลง เรียกว่าอารมณ์แบบพอกันทีแล้วเว้ย มันก็จะทำให้เรายอมเปลี่ยน นี่คือจุดที่ 1 กับจุดที่ 2 คนจะมีจุดเปลี่ยนเมื่อคนมองเห็นวิสัยทัศน์ มีวิสัยทัศน์บางอย่าง แล้วก็เข้าถึง Purpose หรือจุดมุ่งหมายของชีวิต เมื่อเราเข้าถึงจุดมุ่งหมายของชีวิต มันจะทำให้เรายอมทำประโยชน์เพิ่มขึ้น เพื่อผู้อื่นที่มันนอกเหนือเพื่อตัวเรา อย่างนี้เรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่เหมือนกัน